นี่เจ้าพวกเอลกำลังสร้างโรงงานคริสต์มาสแห่งใหม่แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเจ้ากวางมาขัดขวางเอาไว้
โอ้โหน่าสงสาร
และตอนนี้เหล่าเอลต้องการความช่วยเหลือและเขาจะมีของขวัญให้เรา
ไอ้เจ้าเอลชุดเขียวแกว่าที่นี่มันโอเคไหม
ฉันว่าลุงซันต้าน่าจะชอบนะ
โอเคงั้นเรามาสร้างโรงงานแจกของขวัญเด็กๆกันที่นี่ดีกว่า
ได้งั้นเรารีบเริ่มเลยเดี๋ยวไม่ทันวันคริสต์มาสเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนมีอะไรเข้ามาใกล้ๆเรา
นั่นมันกวางเหรอนะกวางเหรอ
แกมาติดป้ายก่อสร้างงานของซานตาคลอสขออนุญาตฉันหรือยังฮะนี่นะ
ว้าวว้าว
โอ้โหสลบกันไปหมดแล้วว่ะเราต้องรีบไปช่วยแล้วล่ะ
ให้เราแป๊บนึงเดี๋ยวฉันเอาจมูกแดงไปให้เจ้ากวางก่อน
เอาไฟไปพันเขามันด้วย นี่ไงฉันเจอแล้วเจ้าเอลมาขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ย
ช่วยเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมติดอยู่บนต้นไม้
อ้าวสนไงเราอะปีนขึ้นไปทำไมอะนะ
เอาไม่ได้ปีนเขาโดนกวางแกล้ง
ไม่ต้องห่วงฉันมีกระเป๋าวิเศษนี่ฉันควักออกมาได้เลยบันได
นี่แกไปเอากระเป๋าโดเรมอนมาจากไหน
ได้ด้วย
โอเครอแป๊บหนึ่งนะไอ้หนูนี่เดี๋ยวลุงขึ้นไปช่วย
โอ้
ลองทำไมอะไรไอ้หนู
บันไดมันหนีบตูด
เอาเฮ้ยไปแกล้งน้องเขาอีก
<laughs> ฉันไม่ได้แกล้งมันหนีบตูดเองไม่ได้แกล้ง
ดูท่าน้องเขาจะโกรธ
ไอ้หนูไหนล่ะของรางวัลเห็นเขาบอกว่าจะได้ของรางวัลอ้าวเฮ้ยมันเสกฉันอยู่ในกล่องของขวัญเลยสงสัยมันจะโกรธจริง
ไอ้ตอมน้ำหน้า
ไอ้เจ้าเอวเดี๋ยวฉันออกไปได้ก่อนนะอู้ฉันนึกอะไรออกละ
อะไรอ่ะสนุกหรือเปล่า
แกลองพาฉันขึ้นไปตรงต้นไม้เอวหน่อยติ
ที่มีเอวติดอยู่อะเหรอ
ใช่ใช่พาฉันไปลงจอดที่นั่นหน่อย
ได้เดี๋ยวฉันลองดูเอาละนะ1 2 3ฮึบอึบเอ้ยมันไม่ขึ้นเอาใหม่
ดีๆนะเอาตรงไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอารถฉันหลุด
เอาปล่อยเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยยังไงไม่ตรง
เอาแย่แล้วฉันติดบั๊กฉันวิ่งเอง
เอาแย่แล้วแล้วใครจะชุบฉันล่ะเนี่ย
โอ๊ยฉันเดินเอาหัวไถกำแพงอยู่
อาจารย์เอ๋เดี๋ยวฉันช่วยเอง
โอ้ยเจ้าหมวกแดงอย่ามายุ่ง
สนุกพอไหม งั้นเดี๋ยวเราลองแบบไม่ใช้บันไดไหมเดี๋ยวเราคิดก่อนทำไงดี
แล้วจะทำยังไง
นี่ไงเดี๋ยวเราต่อตัวกันขึ้นไป
เรียบร้อยแล้วแกขึ้นมาเร็ว
โอเคกำลังปีนขึ้นไปฮึบฮึบเดี๋ยวเราโดดพร้อมกันนะ1 2 3
เอาโดด
โอเคฉันขึ้นมาได้แล้วไอ้หนูลุงมาช่วยแล้ว
ลงมาช่วยยังไงอะผมไม่มีบันไดผมก็ลงไม่ได้ดิ
อ๋อก็จริงของเองนะไอ้หนูเอ้าฉันก็ติดอยู่ข้างบนเหมือนกัน
ประตูให้ไปช่วยเขาเอาฉันโดนกวางไล่
เฮ้ยกลับมาช่วยฉันด้วย
แกอยู่บนนั้นไปก่อนเลยเดี๋ยวตอนเช้าฉันมา
โอเคหนูบันไดมาแล้ว
เดี๋ยวฉันเอาบอลหิมะช่วยป่า
โอ้ยแก๊งนี้มาช่วยหรือมาแกล้งเนี่ย
เดี๋ยวฉันลงบ้างค่อยๆลงโอ้ยลื่นเอาลงมาเหยียบหัวเจ้าเอลอีก
โอ้ย โอ้ยมึนเลย
เดี๋ยวเราต้องไปหาเอลตัวอื่นอีกนะนั่นไงฉันเจอเอลแล้ว
เขาให้ทำอะไร
วิ่งต่อเนื่องกัน3 รอบแล้วมารับรางวัลนะ
โอเคงั้นพวกเรามาแข่งกันดีกว่าไอซ์สเก็ต3รอบ3 2 1ไป
ฉันไปตั้งแต่2แล้ว
เฮ้ยมันวัดกันที่นี่ใคร3รอบก่อน
อาชีพแกไม่ทันฉันหรอกฉันเร็ว
เฮ้ยหายไปจริงๆเนี่ยโอ้โห1รอบแล้วนะ เอาเฮ้ยแกเป็นไรกะ
มันมีบางอย่างไล่ตามฉันอยู่
อ๋อฉันขอเล่นด้วยคนไอ้เจ้ากวางมันมาวิ่งแข่งกับเราด้วยอ่ะ
ไม่นะเจ้าควา
โอ้ยโอ้ยตีแตกแล้วเอ้ยเอ้ยฉันครบ3รอบแล้วฉันไปเปิดกล่องของขวัญก่อนฉันไม่สนนะฉันไปก่อนละ
โอ้ยกวางมันมาไล่ฉันแล้ว
โอเคแกล้อมันไปก่อนโอ้โหชุดอัปเกรดโอ้โชคดีเช้าแล้ว
โอ้เกือบไป
โอเคเดี๋ยวเราไปหาเอลคนต่อไปเอาไอ้หนูเป็นอะไรอะ
ช่วยด้วยฮะผมลื่นล้มมันลุกไม่ขึ้น
โอเคค่อยๆลุกนะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวอะ
โอเคงั้นจับมือฉันนี่มาอึ๊บ
อึ๊บเอ้ยขอบคุณมากครับ
เดินดีๆระวังลื่นอีกนะ
อันนี้คือของรางวัลครับ
แทนแทนฉันพากวางมาหาแล้ว
โอ้ยทำอะไรกันอยู่โอ้ยฉันขอเปิดกล่องก่อนไม่ได้หรอ
ตอนนี้แกเปิดแนบก่อนเถอะ
โอ้ยเจ้ากวางวิ่งไม่ทันฉันหรอกฉันวิ่งเร็วกว่า
ฉันมาแล้ว
ให้แกอย่าวิ่งสวนกันสิเดี๋ยวมันชนกันล้ม
ไม่เอาฉันจะวิ่งสวน
โอ้ยโอ้ยนี่ไงเป็นไงล่ะ
โอ้ยโอ้ย 6 7
โอ้ยตัวอีกแล้วเอาเฮ้ยไฟดับอีกแล้วแย่แล้วกวางมา
แกไม่ต้องกลัวฉันมีไม้อยู่1 ชิ้น
เฮ้ยไล่มันได้อยู่เหมือนกันนี่เรารีบหาต้นไม้เร็วโอ้ยไฟดับแล้วจ้ามาแล้วโอ้ยตัดไม่ทันโอ้ยมันมาอีกแล้วเราใส่ก่อนเร็ว
อะเดเด แสบตาเด้
เดี๋ยวไฟดับเจอกันใหม่โอ้ยติดปุ๊บดับปั๊บ ฉันว่าฉันไม่อยู่แล้วฉันไปดีกว่าฉันขายรถไปแล้ว
ใช่ใช่แกไปวิ่งล่อมันเลย
โอ้ยแกจะหนีไปไหนโอ้ยแล้วแกจะตามมาทำไมล่ะเนี่ยอุ้ยแต่ฉันวิ่งเร็วแกตามไม่ทันหรอก
ไอ้ล่อไปก่อนจะเช้าแล้ว
โอ้ยแสบตาโอเคคืนนี้เรารอดแล้ว
ให้เหมือนฉันเจออุโมงค์
นี่ไงอุโมงค์ใต้น้ำมันขุดไปได้ด้วยนะ
พูดเป็นเล่นมันจะขุดได้จริง
นี่ไงเหมือนไมน์คราฟไงเรามีของขุดอยู่นี่ไงขุดเลยขุดขุด
ให้จริงเหรอเดี๋ยวฉันไปขุดด้วย
นี่ไงมันไปได้เรื่อยๆเลยเห็นไหม
โอเคงั้นแกไปทางซ้ายฉันไปทางขวานะ
ได้ฉันเจอทางออกแล้ว
อาจารย์เอ๋เล่นอะไรกันอยู่จ้า
อุ้ยตกใจหมดเลย
จะไปไหนจะไปไหน
ไอ้ฉันมีคำถาม6 บวก 7ได้เท่าไหร่
โอ้ย13อะดิ
เฮ้ยผิด
โอ้ยผมมาฉันก็โดนหมาไล่เหมือนกัน
โอ้ยเลขแบบนี้เด็กๆเขารู้กันทั้งนั้นแหละฉันว่าเราขุดบอลหิมะเอาไปสู้กันดีกว่าไหม
มันจะดีเหรอ
และแล้วเราก็เตรียมบอลหิมะไว้เรียบร้อยแล้วนะ
มันจะไหวเหรอ
ก็ต้องลองก่อนสิทุกคนมีบอลหิมะพร้อมแล้วยัง
ฉันพร้อมมาตั้งนานละ
อ๋อเล่นอะไรกันอีกแล้วจ้า
เฮ้ยเจ้ากวางมันมาเล่นกับเราอีกแล้วนี่แน่จัดการมัน
โอ้ยจักรจี้
ฉันโดนตี
เฮ้ยเจ้าพวกลัทธิมันมาบุกป้อมเราแล้ว
โอ้ยพวกเราโดนล้อมไปหมดแล้วเนี่ยทำยังไงดี
ไอ้คิดว่าบอลหิมะจะทำอะไรพวกเราได้หรือไง
เออฉันโดนหน้าไม้ปักตูด
เฮ้ยฉันว่าแย่แล้วเนี่ยบอลหิมะมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยมันแย่ตั้งแต่แกคิดแล้วเนี่ย
โอ้ยเติมกระสุนก่อน
ไม่ต้องร้องฉันไปก่อนแกอีก
เอาเฮ้ยพวกเราลุมมันเลยจัดการพวกมันให้หมด
คิดได้ไงก่อนเอาบอลหิมะไปสู้กับหน้าไม้